เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว Pokesaga กันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันกับ level five กันอีกเช่นเคยเนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำวิธีการทำ quest เจ้าตัวกิจกรรมนะครับ กิจกรรมสงกรานต์เนี่ยสงกรานต์เพลิดเพลินสงกรานต์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออเอาเป็นว่ากิจกรรมเกี่ยวกับสงกรานต์ของ pokesaga ละกันนะครับ ซึ่ง level five ก็จะมาแนะนำวิธีการทำกิจกรรมนี้นะครับทำยังไงมันถึงจะคุ้มค่านะครับเออก็จะบอกก่อนเลยว่าคราวนี้จะมาแนะนำแค่กิจกรรมที่สามแล้วก็กิจกรรมที่สี่เท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว สาดน้ำลุ้นรับของรางวัลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่สามนะครับ ส่วนอีกกิจกรรมนึงก็จะเป็นกิจกรรมที่สี่นะครับเฮฮาเล่นน้ำอ่ะก็ยังมีเพื่อนๆหลายคนยังสงสัยอยู่ว่าไอ้บาง quest เนี่ยมันทำยังไง แล้ว level five ก็จะมาแนะนำอะไรที่จะทำให้สามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มพูดถึงกิจกรรมเฮฮาเล่นน้ำกันก่อนละกัน ซึ่งกิจกรรมเฮฮาเล่นน้ำเนี่ยเวลาเราทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับ เมื่อแต้มถึง หนึ่งพัน สามพัน ห้าพัน เจ็ดพัน แล้วก็ เก้าพัน เนี่ย เราก็จะได้เพชรมามากมายเลยนะครับ ถ้าจะนับตั้งแต่ สามร้อย เพชร เก้าร้อย เพชร หนึ่งพันห้าร้อย เพชร สองพันห้าร้อย เพชร ถึง สามพันสองร้อย เพชร ที่จะได้ เก้าพัน แต้มเนี่ย จะได้เพชรตรงนี้เนี่ยกลับมาทั้งหมด แปดพันสี่ร้อย เพชรกันเลยทีเดียว เออ ถ้าทำเสร็จตรงนี้จะได้เพชรกลับมา แปดพันสี่ร้อย เพชรเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยบางคนก็กลัวว่ามันจะทำไม่ทัน เพราะว่า quest ตรงนี้เนี่ยมันทำแล้วเนี่ยพอลองคำนวณดีๆเนาะถ้าลองคำนวณดีๆว่าเราใช้ stamina รายวัน หรือว่าเราทำ quest ที่เป็นอัพม้าสิบครั้งได้หนึ่งร้อยแต้มหนึ่งครั้งต่อวัน หรือจะเป็นการจับ pokemon ห้าตัวนะครับ จะได้หนึ่งครั้งต่อวันเหมือนกัน ตรงนี้จะได้หนึ่งร้อยคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนเนาะเออวันละสองร้อยคะแนน ถ้าห้าวันก็ หนึ่งพัน คะแนนนะแต่ส่วนใหญ่แต้มพวกนี้เนี่ยก็จะมาจาก quest อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น quest ภาคเหนือที่ใช้พลังงานหนึ่งพลังงานได้หนึ่งแต้ม quest ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทำการทำลายขีดจำกัดของ pokemon ก็คือการใช้ใบแม็กนะครับ อัพสายฟ้า หรือจะใช้เป็นเพชรด้วยก็ตามใช้ได้เหมือนกันนะครับใบแม็กหนึ่งใบได้สองคะแนน เพชรหนึ่งเพชรได้สองคะแนนเหมือนกัน สุดท้ายก็จะเป็นภาคใต้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมี ตัวละครหรือ pokemon ที่มันเข้ามาในช่วงนี้แล้วก็ต้องการจะเปิดมันพอดี ตรงนี้เนี่ยก็จะได้คะแนนเยอะเหมือนกัน ซึ่งวันนี้ level five ก็จะมาแนะนำ quest หนึ่ง quest ละกัน ที่แน่นอนว่ามันสามารถทำตรงนี้ได้ค่อนข้างคุ้มค่ามากนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว quest นี้เลย ทำลายค่าพลังส่วนตัวของ pokemon นะครับ ตรงนี้มันจะคุ้มค่ายังไงเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟัง ตัดภาพกลับมาในหน้าเกมกันก่อนเลยละกันนะครับ ซึ่งไอตัวทำลาย pokemon เนี่ยบางคนยังไม่เข้าใจว่ามันอยู่ตรงไหน มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เข้ามาตรงหน้าแรกนะครับ กดไปที่ข้าม นะครับ กดไปที่ข้ามตรงนี้เลย ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ คะแนนส่วนตัวนะครับ การทำลายคะแนนส่วนตัว ซึ่งปกติเนี่ย การใช้ใบแม็กหนึ่งใบจะได้รับ สองคะแนน ถ้าสมมติว่าผมใช้ใบแม็กไป ห้าใบ อ่ะใช้ใบแม็กไปห้าใบหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเราจะกลับไปดูตรงหน้าเว็บไซต์ กลับมาตรงหน้าเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะกดรับให้ดูว่ามันได้สิบคะแนน อ่ะ ตรงนี้รับเรียบร้อยแล้ว ได้รับสิบคะแนนนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยหวังว่าก็จะเข้าใจกันง่ายๆ แต่ที่จะมาแนะนำเนี่ยก็จะแนะนำเกี่ยวกับการใช้เพชรนะครับ ใช้เพชรในการอัพใบแม็ก เออ ใช้เพชรในการปลดสายฟ้านะครับ ตรงนี้ค่อนข้างคุ้มค่ามาก อ่ะ ใช้เพชรในการอัพสายฟ้า เดี๋ยวขอทำลายตรงนี้ไปให้หมดก่อนนะครับ ยี่สิบห้าคะแนน อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะไปรับในนู้ให้มันหมดเลย มันก็จะได้มาอีกห้าสิบแต้ม แต่จะไม่ขอสลับหน้ามาละกัน อ่ะ เออ ทีนี้เนี่ย ที่จะมาแนะนำก็คือการใช้เพชรในการทำลายขีดจำกัดตรงนี้ว่ามันดียังไง โดยปกติเนี่ยกิจกรรมนี้เนี่ย ถ้าเราทำเสร็จใช่ไหม อย่างที่บอกไปข้างต้นคือมันจะได้เพชรกลับมา แปดพันสี่ร้อย เพชร เออ ในระดับ เก้าพัน คะแนนเลยใช่ไหม กลับมา แปดพันสี่ร้อย เพชร ในกรณีที่เราใช้เพชรในการปลดสายฟ้าเนี่ย ถ้าใช้เพชรทั้งหมด สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับ ถ้าใช้เพชรทั้งหมด สี่พันห้าร้อย เพชร เราก็จะได้แต้ม เก้าพัน คะแนนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการใช้เพชรในการอัพ หนึ่ง เพชรเนี่ย จะได้แต้มกลับมาทั้งหมด สอง คะแนน อ่ะ เดี๋ยวจะกดให้ดูเลย จะกดให้ดูเลย กดอัพแต้มตรงนี้ไป อ่ะ สมมุติว่าผมอัพไป สอง แต้ม หนึ่งร้อย เพชรนะครับ อ่ะ อัพไป หนึ่งร้อย เพชร ตัดภาพกลับมาในหน้าเว็บไซต์ ตัดภาพกลับมาในหน้าเว็บไซต์ จะลองกดรับให้ดู เราจะได้ตรงนี้เนี่ยกลับมา สองร้อย คะแนน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะดียังไง ในกรณีที่เพื่อนๆไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแล้ว บางคนมีเพชร แต่ วี ไอ พี น้อยไม่สามารถไปกดเพิ่มพลังได้เยอะมากกว่านี้นะครับ เพราะปกติเนี่ยถ้าจะกดใช้พลังงานจริงๆเนี่ย ถ้าไม่มีพวกโดนัทที่เพิ่มพลังงาน หรืออะไรก็ตามที่มันสามารถเพิ่มขีดจำกัดที่เราสามารถกดซื้อพลังงานได้ ไม่ว่าจะเป็น วี ไอ พี ก็ตามนะครับ วี ศูนย์ เนี่ยทำไม่ได้เลย วี ศูนย์ เนี่ยต้องใช้เพชรเท่านั้น ถ้าไม่ใช้เพชรในการสุ่มกาชา ก็ต้องใช้เพชรตรงนี้แหละ คือดีที่สุด เพราะว่ามันได้แต้มเยอะใช่ไหมอ่ะ ตะกี้กดรับไปแล้วใช่ไหม ใช้ไปหนึ่งร้อยเพชร ได้กลับมาสองร้อยคะแนน ถ้าเราใช้ไป สี่พันห้าร้อย เพชร เราได้กลับมา เก้าพัน คะแนน แปดพันสี่ร้อย เพชร เออ ตรงนี้เนี่ยมันกำไรอยู่แล้วนะครับ เอา แปดพันสี่ร้อย เนี่ยลบ สี่พันห้าร้อย เนี่ย เราได้เพชรตรงนี้กลับมา สามพันเก้าร้อย ทีเนี้ยไอ้ สี่พันห้าร้อย ที่เราใช้ไปเนี่ย มันจะไปคอมโบกับกิจกรรมที่สาม เออ มันจะไปคอมโบกับกิจกรรมที่สามนะครับ ทำให้เราเนี่ยได้รับปืนฉีดน้ำตรงนี้ด้วย อ่ะ ได้รับปืนฉีดน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็สามารถเอาไอ้กิจกรรมหรือแต้มหรือเพชรตรงนี้เนี่ยมาแลกปืนฉีดน้ำเพื่อที่จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยว่าเพื่อนจะเอาของคนที่หนึ่งหรือคนที่สองก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย คนที่หนึ่งเนี่ย หากจะเอาร้อยคะแนนต้องใช้อยู่ที่ สี่หมื่น เพชร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้อยู่ที่ สองหมื่น เพชรนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยความชอบอันแรก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ ตรงนี้ทำความเข้าใจใหม่นะ มันคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลดลงมาอีกครึ่งหนึ่งจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองหมื่น เพชร ก็จะเหลือ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับ สำหรับคนแรกนะ ต่อมาตรงคนที่สองนะครับ คนที่สองเนี่ยก็เหมือนกัน อ่ะ ห้าพัน คะแนน ห้าพัน คะแนนเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองหมื่น เพชรนะครับ สองหมื่น เพชร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เพชร แล้วก็อันแรกเนี่ย ห้าพัน เพชรนะครับ เออ ห้าพัน เพชร ก็จะได้อยู่ตรงนี้ อยู่ที่เพื่อนๆเลือกอะไรว่าจะเอาอันไหน ถ้าเราใช้เพชรไม่เยอะ สองหมื่น เพชร ตรงนี้คุ้มค่าเหมือนกัน เพราะว่าได้ฟักทองเยอะนะครับ แต่ถ้าอาจจะฝืนหน่อย จะฝืนหน่อย อยากได้มาชาโดมาก อยากได้มาชาโดมากเลยจริงๆ ก็จะลองแลกตรงนี้แล้วก็เล่นไปจนถึง สี่หมื่น เพชรก็ได้ แต่ยังไงก็แนะนำว่าการใช้เพชรในการทำลาย skill หรือทำลาย status ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มค่ามากนะครับผม เออ ตรงนี้แนะนำไว้เลย หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะทำให้เพื่อนทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบกิจกรรมของสงกรานต์นี้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นแนวทางที่จะเป็นทางเลือกในการตัดสินใจในการใช้เพชรเพื่อเล่นกิจกรรมที่สามนะครับ เพิ่มเติมสำหรับตรงนี้ด้วยเนาะ เผื่อบางคนอ่ะอาจจะจากใช้พลังงานมากกว่าไม่อยากใช้เพชรกดแต้มแม็กตรงนี้ก็ได้เหมือนกันสำหรับตรงนี้เนาะ แต่ยังไงผมแนะนำว่าถ้ามันไม่มีวิธีแล้วจริงๆ กดไปเถอะใบแม็ก ยังไงก็ทำให้ตัวละครตัวนึงของคุณมันเก่งอยู่แล้วนะครับสำหรับตรงนี้เนาะในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาทำคลิปอะไรกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Level ไฟ กันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปของ Level ไฟ ไว้ด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม บ๊ายบายทุกคน